จังหวัดลพบุรีนะคะที่งานนี้ค่ะ นุ่งโจงกระเบนแต่งกายด้วยชุดไทยนะคะเพื่อเป็นการสร้างอัตลักษณ์ของคนลพบุรี ในโครงการผู้ว่าพาแต่งไทยเข้าวัดทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนารักษาสิ่งแวดล้อมในวันธรรมสวนะค่ะ ที่วัดพินโยสโมสร ตำบลท่าวุ้ง อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับทางจังหวัดนะคะและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี ได้จัดโครงการแต่งไทยหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทำบุญ เกื้อกูลพระพุทธศาสนา รักษาสิ่งแวดล้อมในวันธรรมสวนะหรือวันพระค่ะ โดยมีนางเพชรรัตน์เลิศรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนนะคะ ที่โอกาสนี้ได้ร่วมกันค่ะ แต่งชุดนุ่งโจงกระเบนชุดไทยนะคะ และที่สำคัญหิ้วปิ่นโตอาหารคาวหวาน งดการใช้ถุงพลาสติกหรือว่ากล่องโฟมค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการช่วยกันในการรักษาสิ่งแวดล้อมในการมาทำบุญตักบาตรถวายแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมกับฟังธรรมแล้วก็ร่วมกันปล่อยปลานะคะ ที่ท่าน้ำวัดพินโยสโมสรด้วยค่ะ โดยมีพระอธิการจักกฤษจัตตมโลเจ้าอาวาสวัดพินโยสโมสรนะคะ ท่านเป็นประธานในฝ่ายสงฆ์ค่ะ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะ ท่านกล่าวว่าในวันพระหรือว่าวันธรรมสวนะนั้นถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งก็จะเป็นวันที่พุทธศาสนิกชนนั้นถือโอกาสไปวัดเพื่อทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์แล้วก็ฟังธรรมเทศนา ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการแต่งกายด้วยชุดไทยด้วยการนุ่งโจงเนี่ยนะคะ ก็เพื่อเป็นการสร้างอัตลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีที่มีกันมาอย่างยาวนาน สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและจังหวัดลพบุรี ดังนั้นนะคะก็เลยได้มีการสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนค่ะ โดยเฉพาะภาครัฐนะคะ ให้ได้เข้าร่วมในกิจกรรมการแต่งไทยเข้าวัด อีกทั้งยังเป็นการขับเคลื่อนสังคมไทยให้เป็นสังคมคุณธรรมตามนโยบายของรัฐบาลอีกด้วยค่ะ